ข่าวไฟป่าที่โหมกระหน่ำใน LA ค่ะ จนสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนเกือบทั้งหมด แต่ทว่ามีบ้านหลังหนึ่งค่ะที่รอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ ฮอลลีวูดค่ะดินแดนแห่งความหรูหราที่ล่าสุดค่ะถูกไฟป่าโหมกระหน่ำต้องเผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่จนทำให้บ้านเรือนของเหล่าคนดังและมหาเศรษฐีราบเป็นหน้ากอง ไม่ว่าจะเป็นปาริส ฮิลตัน เมลกิฟสัน แอนโทนี ฮอปกินส์ เหล่าคนดังเหล่านี้ค่ะต้องสูญเสียบ้านหลังจากเพลิงมรณะ แต่ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้นค่ะกลับมีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น บ้านหลังนี้ค่ะรอดมาจากไฟป่าได้จนได้ชื่อว่าบ้านปาฏิหาริย์ที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะเจ้าของเขาชื่อว่าเดวิด สไตเนอร์เป็นอดีตผู้บริหารบริษัทจัดการขยะ และบ้านหลังนี้มีมูลค่ากว่า 310 ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวค่ะเขาก็คิดว่าเขาคงจะเสียบ้านไปเหมือนกับคนอื่นๆใน LA อย่างแน่นอน แต่บ้านหลังนี้ก็รอดมาได้ค่ะ แต่ถึงจะบอกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ แต่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติค่ะ หากแต่เป็นผลของโครงสร้างวิศวกรรมที่แข็งแกร่ง บ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต้านทานแผ่นดินไหวด้วยเสาเข็มลึก 50 ฟุต และวัสดุทนไฟตั้งแต่อิฐปูนฉาบไปจนถึงหลังคา แม้แต่ตัวของสไตเนอร์เจ้าของบ้านหลังนี้เองยังไม่ได้คิดถึงเรื่องไฟไหม้เลย แต่สุดท้ายโครงสร้างวิศวกรรมมันก็ช่วยบ้านของเขาเอาไว้ได้ จากความตั้งใจค่ะที่เขาต้องการสร้างบ้านเพื่อป้องกันแผ่นดินไหวค่ะ แต่ทว่านี่กลับสามารถปกป้องไฟป่าได้อย่างไม่คาดคิด นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากความใส่ใจในรายละเอียดค่ะ และการออกแบบที่ชาญฉลาด บ้านปาฏิหาริย์หลังนี้ค่ะ จึงไม่ใช่แค่บ้านที่รอดพ้นจากไฟป่า แต่เป็นเหมือนบ้านและสัญลักษณ์แห่งความหวังรวมถึงพลังแห่งการออกแบบ เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ในกรุงเทพธุรกิจค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ